กิจวัตรของผมในทุกเช้านะครับที่จะออกไปทำสิ่งอื่นใด เราต้องมาทำความสะอาดคอกเต่ากันก่อน ทุกเช้าผมก็จะเก็บมูลเต่า เศษหญ้า เศษอาหารที่เขากินเหลือทิ้งไว้ในทุกๆเช้า จากนั้นผมก็จะใช้น้ำยาทำความสะอาดพื้น เพื่อทำความสะอาดคราบออกไปครับ เพื่อเป็นการลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ เพราะบ้านของเราอยู่ในพื้นที่ชุมชนนั่นเองครับ หลังจากเสร็จจากคอกเต่าแล้ว ผมก็จะไปพร้อมกับซาเล้งคู่ใจ เข้าสวนเพื่อที่จะไปหาอาหารให้เต่า และนี่แหละครับคือต้นกล้วย ที่เรามาตัดเป็นอาหารเช้าของเต่าในวันนี้ จากที่ตัดลงมาแล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดด้วยนะครับ เผื่อวันหลังเข้ามาในสวน สวนของเราจะได้ไม่รก และในระหว่างที่ผมตัดต้นกล้วยอยู่นั่นเอง ก็สังเกตเห็นว่ามีดอกเพกาที่ผมปลูกไว้ในสวนร่วงหล่นลงมาที่พื้น ผมกับแฟนจึงพากันเดินเก็บ เพื่อนำไปเป็นอาหารว่างของเต่าในเช้าวันนี้ครับ เนื่องจากมีจำนวนไม่มาก เราจึงเก็บได้แค่ 4-5 ดอกครับ พอกลับถึงบ้าน ผมก็เริ่มภารกิจสับหยวกกล้วยผสมกับอาหารที่เราผสมไว้นะครับ อาหารเช้าวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยหยวกกล้วย ดอกเพกา หญ้าหวาน และใบหม่อน ที่ผสมคลุกเคล้ากันไว้สำหรับอาหารเต่าที่บ้านของเราในแต่ละวันก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้น้องได้เจริญอาหาร เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือเจ้าแสบ2ตัว จะตื่นเช้า ออกมาเดินสำรวจก่อนเพื่อนๆทุกตัวในตอนเช้าในทุกวันครับ